ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปาขีด ดับเบิลยู เอส นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire อีกแล้วตามเคยเลยนะครับผมอ่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมภายในเกมของ Garena Free Fire กับผมนะครับ เราก็จะเข้ามาทำการพูดถึงในส่วนของกิจกรรมใหม่กันดีกว่านะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า กิจกรรมที่ผมจะเข้ามาพูดในคลิปนี้จะเป็นกิจกรรมของสายเติมนะครับนะนะครับ ซึ่ง สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาดูในส่วนของกิจกรรมสายฟรีนะครับผมก็ ขอให้ไปดูในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมมาเพราะว่าคลิปนี้จะเป็นกิจกรรมสายเติมอย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจากการที่ผมได้เข้ามาดูในเกม Free Fire ของเรานะครับผมก็มีกิจกรรมสายเติมเข้ามาอยู่ที่ประมาณสองกิจกรรมถึงสามกิจกรรมด้วยกันเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมสายเติมประจำวันนี้นะครับผมมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมแรกกันเลยดีกว่านะครับผมคือกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับ Swap Man นะครับ Legend นะครับ ออกลุยครับนะครับกับเหล่าไอเทมแห่งจักรวรรดินั่นเองนะครับผมอ่านะครับกิจกรรมนี้ก็น่าสนใจนะซึ่งกิจกรรมนี้คือแบบดูแบบยิ่งใหญ่นะใช่ไหม อ่านะครับก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะมีระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับ ไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนเลยนะครับผมและในส่วนของของรางวัลนะครับผมคุณจะเห็นได้เลยนะครับว่าจะมี skin ice wall นะครับ skin กระเป๋าใช่ไหมครับผมกล่องสุ่ม skin ปืน skin สเก็ตบอร์ดนะครับ skin สัตว์เลี้ยงแล้วก็กล่องสุ่ม skin ปืนนะครับผมนี่คือของรางวัล หลักๆเลยนะครับผมที่ อยู่ในกิจกรรม Swap Man Legend นั่นเองนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับว่าภายในเป็นยังไงกันบ้างนะนะครับ ก็กิจกรรมนี้คือเขาบอกว่าให้เราเลือกของที่เราไม่อยากได้นะครับสองชิ้นออกไปก่อนนะครับอันไหนที่เราไม่อยากได้ให้เอาออกไปเลยครับมาครับ ผมไม่อยากได้ชิ้นส่วนฮายาโกะนะครับแล้วผมก็ ไม่อยากได้ในส่วนของ กล่องสุ่ม skin ปืนนี้แล้วกันนะครับสองอย่างนี้ผมไม่อยากได้เลยนะครับผมก็เอาออกไปนะครับแล้วก็คลิกคำว่ายืนยันนะครับเมื่อเรายืนยันแล้วนะครับผมเราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลังนะคือยืนยันแล้วคือยืนยันเลยนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปเมื่อกิจกรรมก่อนหน้านี้ด้วยนะครับผมมานะครับมาครับเลือกเลยครับ มาครับผมซึ่งในการหมุนรอบแรกนะครับผมเราจะเสียเก้า diamond ในการหมุนรอบแรกนะเห็นไหมครับ รอบที่สองจะเสียสี่สิบเก้า diamond ครับรอบที่สามจะเสียเก้าสิบเก้า diamond คือจะเสียมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแบบที่เห็นกันเลยนะครับ ซึ่งเราจะหมุนให้ดูสักสองรอบก่อนแล้วกันนะครับรอบแรกเก้า diamond ผมจัดไปครับ ผมจะได้รับอะไรเนี่ยเก้า diamond นะครับปุ๊บอ่านะครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของกรอบรูปโปรไฟล์นะครับผมซามูไรนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ ผมได้รับมาครับไปเสียสี่สิบเก้า diamond นะผมมาก่อนกันเลยครับปุ๊บ อ่านะครับ รอบนี้ก็ได้มาเป็นพื้นหลังโปรไฟล์กำนาซามูไรนั่นเองนะครับผมมานะครับ อ่าแล้วก็ได้ชิ้นส่วนปริศนาเนาะเมื่อเราหมุนครบสองรอบนะครับ ก็ได้รับรางวัลพิเศษหรือว่ารางวัลโบนัสนะครับผมสองรอบก็จะได้รับเป็นชิ้นส่วนปริศนานะแห่งความทรงจำเนาะ สี่รอบก็จะได้รับกล่องสุ่ม skin ปืนหนึ่งใบนะครับหกรอบก็จะได้รับกล่องสุ่มอีโวหนึ่งใบนั่นเองนะครับผมอ่านะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะใครที่มี diamond เยอะๆแล้วอยากจะเข้ามาสุ่มกิจกรรมนี้ก็สามารถสุ่มได้เลยนะ เพราะว่ามี ice wall ด้วยนะครับ คุณอาจจะมีโอกาสได้รับ ice wall นะครับ skin ice wall สุดเท่ skin นี้นั่นเองนะครับถ้าหาก คุณหมุนไปเรื่อยๆนะครับ คุณมีโอกาสได้แน่นอนครับผมรวมไปคือ skin คู่หูสัตว์เลี้ยงนะครับสุนัขจิ้งจอกนะครับ skin สเก็ตบอร์ดครับ skin ร่มชูชีพนะครับ หรือว่า กระเป๋าหรือก็ขอไม่ขออภัยครับ ไม่ใช่กระเป๋านะกล่องศพซามูไรนะ เป็นสมบัติซามูไรที่เป็นกล่องศพนั่นเองนะครับ ก็ ขอฝาก กิจกรรมนี้ไว้ด้วยละกันนะครับ ผม Swordman Legend นะครับ ผมฝากไปด้วยละกันนะ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมถัดไปกันเลยดีกว่านะครับ มาครับกิจกรรมถัดไปที่ผมจะมาฝากนะครับก็คือกิจกรรม Swordman Legend อีกแล้วนะครับ ผมรวมกำนาน แม่ครับจากกับว่าซามูไรนั่นเองนะครับ ผมกล่าวว่ากิจกรรมนี้นะครับ อย่างที่คุณเห็นเลยนะครับ ว่าจากการจากกิจกรรมเมื่อกี้ไปนิดนึงครับผมก็คือว่าเมื่อกี้จะไปพวกของใช้มากกว่าใช่ไหมของแบบ อะไรนะไปของแบบสะสมไหมหรือว่าเรียกของใช้แล้วกันนะครับ อันนี้คือแบบเป็นตัวละครเลยนะครับ เป็น skin แฟชั่น เมื่อกี้ไปของแบบประกอบนะครับอ่านะไม่ว่าจะเป็นร่มชูชีพก็ดีครับสเก็ตบอร์ดก็ดีครับ หรือว่ารวมไปคือ ice wall ก็ดีนะครับ ผมเป็น item เสริมพูดง่ายๆเรียกว่า item เสริมละกัน นะครับผม ส่วนนี้เป็น เทียบไปก็คือแบบเป็น item หลักหรือว่า skin แฟชั่นนั่นเองนะครับ ซึ่ง ระยะเวลากิจกรรมนี้ก็ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ เลยนะครับผมมานะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะเข้ามาในรูปแบบของ Evo นะอ่าหรือ Evo ในการสุ่ม Evo นะครับ นี่อย่างที่คุณเห็นเลยนะครับ นี่อ่านะครับ มาในรูปแบบ Evo นั่นเองนะครับผมนี่โอ้ซามูไรมาแล้วครับ นี่เปิดตัวมีวิดีครับเปิดตัวละคร skin แฟชั่นให้เห็นด้วยนะ สุดยอดมากๆเลยนะ มีวิดีคับให้เราดูด้วย นี่อ่า Booyah ครับผม มาเรียบร้อยครับ มาเรียบร้อยอีโวจริงๆด้วยนะครับผมมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าแต่ละ skin นะครับใช้เท่าไหร่ในการแลกกันบ้างนะครับ นี่ พิมพ์เขียวนะครับผมนี่มีพิมพ์เขียวด้วยอ่านะครับ แล้วก็มีเป็น skin แบบ ทหารศึกสีดำนะ นี่เป็นสีดำนะครับผม เสื้อสีดำนะครับ ผมจะใช้ลูกแก้วแลนะครับสามลูกแล้วก็พิมพ์เขียวหนึ่งอันในการแลกนะครับคา skin แฟชั่นของผู้ชายเลยนะครับ แล้วก็ผู้หญิงด้วยนะครับผมมานะครับถัดไปนะครับผมคือ Cyber Swordman นะครับนี่อ่านะครับเซตนี้ดูสวยขึ้นมาอีกนิดนึงนะ ไม่ได้นิดนึงนะครับ สวยเยอะเลยนะผมว่าผมชอบเซตนี้มากกว่าสีแดงอีกนะ อ่าเซตนี้ก็จะใช้ลูกแก้ว rare ห้าลูกในการแลกแล้วก็ พิมพ์เขียวสองอันในการแลกนะครับผมคันผู้ชายแล้วก็ ผู้หญิงเลยนะครับแบบที่คุณเห็นเลยนะครับนี่อ่านะครับ มีรองเท้าแตะด้วยนี่โอ้ผู้ชายเป็นรองเท้าแตะนะ ผู้หญิงไม่ ผู้หญิงก็เป็นรองเท้าแตะเช่นเดียวกันเลยนะครับผมมาสวยมากนะครับสวยจริงๆนะแล้วก็นี่เป็นเซ็ตที่แรงที่สุดเลยนะครับผมก็จะใช้ลูกแก้วแรเจ็ดลูกในการแลกแล้วก็ พิมพ์เขียวสามอันนะครับผมในการแลกนั่นเองนะครับเซ็ตสุดแรงสวยมากนะครับ นี่เซ็ตสีดำนี่ก็ดูดีนะ แบบว่ามันเป็นแบบโคมฟอกประตูมากกว่าหน้าประตูนะแต่ก็ดูดีของเขาเองนะฮะมาครับ หลังจากที่คุณเห็นแล้วนะฮะว่า skin กับและ skin แฟชั่นนะครับผมก็ค่อนข้างสวยในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมดังนั้นนะครับผมผมก็จะเข้ามาสุ่มดูเผื่อว่าผมจะมีโอกาสได้รับนะครับผมในส่วนของพิมพ์เขียว ก็ดีครับหรือว่า ลูกแก้วแรก็ดีนะครับเราจะสุ่มทั้งหมดเจ็ดรอบแล้วกันนะครับสุ่มทีละใบสองรอบนะครับแล้วก็ห้าใบหนึ่งรอบนะครับมาดูกันเลยดีกว่าครับ รอบแรกครับผม ได้รับได้ครับรอบที่หนึ่งครับผม อ่ารอบที่หนึ่งได้รับมาแปดร้อยเหรียญนะครับผมในส่วนของรอบที่หนึ่งนะครับ รอบที่สองครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่าเฮ้ย มาแล้วครับผมรอบที่สองผมได้รับมาเป็นในส่วนของพิมพ์เขียวนะ พิมพ์เขียวกำนันนัดดามาแล้วนะครับผมไม่ออกยากอย่างที่คิดนะ รอบที่สองผมสุ่มได้เลยนะเนี่ย โอ้ดีใจมากๆเลยนะครับผมก็พิมพ์เขียวมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่อ่าพิมพ์เขียวมาแล้วนะครับดีใจมากๆขอบคุณ จี เอ็ม ด้วยนะที่ อุตส่าห์พิมพ์เขียวมาให้ผมเลยนะครับในการหมุนเพียงแค่สองรอบนะครับได้พิมพ์เขียวแล้วนะครับ มาครับ ขับไปเลยนะครับผมก็คือตามสัญญาเลยนะครับว่าเราจะสุ่มห้ารอบอีกหนึ่งคันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าในการสุ่มห้ารอบของผมนะครับ ผมจะได้รับอะไรนะครับนี่ผมอยากได้พิมพ์เขียวอีกใช่ไหมกดย้ำๆไปก่อนครับเผื่อว่าดวงเราดีนะก็พิมพ์เขียวแล้วก็การลูกแก้วแล นะครับอันนี้ไม่ใช่สูตรนะผมคำมั่วๆนะไม่ว่าคำกลางผมก็ได้นะครับผมคำมั่วๆไปนะครับมาดูกันว่าจะออกไหมนะครับห้ารอบครับผมจัดไปครับ ปุ๊บ อ่าได้มาเป็นการล่าสังหารนะครับปุ๊บโอ้ โอ้เกลือเลยนะครับเฮ้ย มาอีกแล้วครับผมพิมพ์เขียวมาอีกหนึ่งอันนะ นี่ครับผมพิมพ์เขียวมาอีกแล้วนะครับกำนันนัดดาบนะครับตอนนี้ผมมีพิมพ์เขียวสองอันแล้วนะ พิมพ์เขียวมาให้ผมสองอันแล้วนะครับผมในตอนนี้เลยนะครับแบบที่คุณเห็นเลยนะครับนี่โอ้พิมพ์เขียวมาสองอันเลยนะ นี่ผมมีพิมพ์เขียวสองอันแล้วนะครับ ดีใจมากๆเลยนะครับ มีพิมพ์เขียวมาให้คือสองอันแล้วนะครับ นี่อ่านะครับแล้วก็มีพวกการล่าสังหารนะครับ เป็นเครื่องกดจับนะ แล้วก็คูปอง Diamond Royale นะครับ ผมใบหนึ่งนะครับ นี่อ่านะครับ ตอนนี้นะครับผมผมก็จะมีพิมพ์เขียวสองอันแล้วนะครับ นี่ผมก่อนนี้ก็ขาดแค่ในส่วนของลูกแก้วแล นะครับผมครับผมได้ลูกแก้วแลมาผมก็สามารถแลกได้แล้วให้ครบนะครับ นี่อ่าฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ ผม อีโว ใหม่แล้วกันนะครับ ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ ผมประมาณนี้ไปแล้วกันในคลิปนี้นะครับ ผมฝากไว้สองกิจกรรมด้วยกันเลยนะครับ คือกิจกรรม Sword My Legend นะครับผม แล้วก็ Sword My Legend เช่นเดิมนะฮะในรูปแบบของ อี โว นะครับสองอันเลยนะครับ ฝากไปด้วยแล้วกันในคลิปนี้เนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมกันแล้วคนที่ เข้ามาดูคลิปนี้กับผมนะครับ เดี๋ยวเรามา พบกันใหม่ในคลิปหน้า ซึ่งในคลิปหน้าผมนะครับผมก็จะเข้ามาพูดในส่วนของกิจกรรมสายฟรีกับบ้าน นะครับ ผมพอคลิปนี้สายเติมไปแล้วคลิปหน้าก็ไปสายฟรีนะ เดี๋ยวมาพบกันมาคลิปหน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆกันละคนเลยนะ ที่เข้ามาดูกันนะครับ สวัสดีครับ